สวัสดีครับ เพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัยครับ พามาดูตู้ใส่เสื้อผ้าของลูกค้าที่อำเภอคีรีมาศ สั่งทำครับ เป็นตู้ใส่เสื้อผ้าขนาดความลึกอยู่ที่ 60 เซนครับ ความกว้างก็1เมตร10ครับ ความสูง1เมตร90 เซนครับ ลักษณะของตู้ก็เป็นตู้ 2 บานเลื่อน บานหน้าก็เป็นลูกฟักครับ ลูกฟักก็ ลูกล่างกับลูกบน ขนาดเดียวกันครับ ลูกกลางก็เล็กลงมาครับ เข้ากรอบไม้สักอย่างสวยครับ ด้านล่างก็มีลิ้นชักด้วยกัน 2 ตัวครับ ลิ้นชักก็มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 15 เซนครับ เนี่ยครับ ด้านล่างก็เป็นบัวทึบ ด้านบนก็เป็นบัวครับ แล้วก็มีลายขีดครับ เนี่ยครับ มีคิ้วครับ ลวดลายไม้สวยมากครับ ไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ อายุไม้ประมาณ 45 ปีครับ ที่นำมาทำเฟอร์นิเจอร์ เรามาเปิดดูด้านในครับ ไขกุญแจนะครับ มีกุญแจให้ด้วยครับ ควักมือจับให้ครับ เมื่อเราเปิดด้านในเราก็จะเห็นไม้แขวนผ้าเนาะราวแขวนผ้าครับ แล้วก็มีชั้นผ้าเล็กๆด้านบนครับ เนี่ยครับแขวนผ้าได้เยอะครับ เอาไว้เหมาะสำหรับไว้ในห้องนอนสบายๆครับ เสื้อผ้าไม่มากก็แขวนได้สบายๆครับ อย่างน้อยก็ 20 ชุดสบายเลยครับ นี่ครับ เราดึงดูลิ้นชักดูบ้างครับว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับทาสีใหม่จะตึงสักนิดหนึ่งนะครับ ลิ้นชักก็ขนาดใหญ่ครับ ความสูงถึง 15 เซนครับ ความกว้างเกือบ 50 เซนนะครับลิ้นชักครับนี่ครับใส่รางให้อย่างดีครับ ทำจากไม้สักครับฝีมือของช่างเมฆครับ ไม้สักก็เป็นไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ อายุไม้ประมาณ 45 ปีครับ เป็นไม้สักแก่ต้นนะครับ ลวดลายไม้สวยครับ เราทาสีเราก็ทากันทั้งข้างนอกและข้างในครับ ไม่ใช่ทาแต่ข้างนอกครับ ข้างในข้างนอกเราทาหมดครับ สีทากันทั้งหมดประมาณ 7-8 เที่ยวนะครับ ไม่ใช่ทากันครั้งสองครั้งนะครับ ต้นทุนในการทาสีก็แพงอยู่ครับ เดี๋ยวนี้ทินเนอร์ก็แพงมากมากครับ เนี่ยครับตู้ ของลูกค้าที่อยู่อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยครับ ใครสนใจก็สอบถามกันได้นะครับ เพราะว่ารับทำตามออเดอร์ครับ ไม่มีวางขายหน้าร้านครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ โอกาสหน้ามีตู้ใหม่ๆ ตู้ดีๆ เดี๋ยวมาถ่ายให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ